ผมว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นหนึ่งใน Request ของทางช่องเราเนี่ยที่มีคนขอเข้ามาแบบโอ้โห เป็นปีแล้วมั้ง <laughs> เออมันนานประมาณนั้นเลยครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคือขอมาในแต่ก่อนเนี่ยเยอะมากด้วยเรื่องที่ว่าเราจะเอาตัวละครที่เป็นทหารสามตัวเนี่ยเข้าบ้านยังไง อ่ะเพราะงั้นนะครับเปิดโหมดเซียนของเราในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการนำตัวละครทหารนะครับแบบนี้เนี่ยมาเข้าร่วมในบ้านของเราก่อนจะไปฟังกันเนี่ยคือหลายคนน่าจะสงสัยกันว่าทำไมอ่ะทำไมทุกคนดูแบบว่าอยากจะได้ตัวละครตัวนี้เข้าบ้านกันจังเลยมันมีดีอะไรขนาดนั้นตัวละครมันก็เป็นทหารเหมือนกันไม่ใช่หรอมันจะไปต่างกับตัวอื่นมากมายอะไรขนาดนั้นมันมีดีอะไรกันแน่เนี่ย อ่ะโอเคสงสัยใช่ไหมครับก็ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าการหาตัวละครเข้าบ้านพร้อมกันสามตัวนะครับมันไม่ค่อยมีเกิดขึ้นบ่อยนะคุณส่วนมากคือการรับคนเข้าบ้านนะครับคุณจะได้แค่แบบตัวเดียวใช่ไหมปกตินี่คือจะเป็นตัวเดียวหรือว่าจะเป็นสองคนก็ได้จาก quest บางส่วนแต่ว่าบ้านเหล่านี้เนี่ยที่ปรากฏตามบนหน้าจอนะครับเป็นบ้านที่จะมีเนื้อเรื่องแล้วคุณนะครับสามารถรับตัวละครแบบจากบ้านตรงนี้เนี่ยได้พร้อมกันสูงสุดตั้งต้นอยู่ที่ประมาณสองตัว ถึงสามตัวทั้งบ้านนะครับอืมโอกาสแบบนี้คือไม่ได้เกิดบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะบ้านทหารตรงกลางนี่แหละครับเป็นบ้านที่จะเป็นตัวละครที่มีความสามารถเก่งตั้งแต่เริ่มต้นเลย อืมตรงนี้คือผมว่าพวกคุณเนี่ยน่าจะพอเห็นความสำคัญแล้วนะครับว่าทำไมทุกคนเนี่ยต้องการอยากจะได้ตัวละครแบบทหารแบบนี้นะครับเข้าร่วมทีมมันคุ้มในการเสี่ยง คนก็เลยอยากได้โอเคนะครับ อ่ะเอาเลยครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วิธีการดีกว่าเนาะในส่วนที่หนึ่งนะครับเอ่อตรงนี้คือผมไม่สามารถการันตีให้คุณได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าไอ้เจ้า Quest Soldier Need Backup เนี่ยมันจะขึ้นมาให้คุณเจอตอนไหนอืมไม่สามารถบอกเวลาแน่ชัดได้นะครับว่าเออเข้าเกมห้านาทีเจอเข้าเกมสิบนาทีเจอเข้าเกมหนึ่งชั่วโมงเจออันนี้ไม่มีคำตอบที่แน่ชัดแต่สิ่งที่ผมมั่นใจที่สุดนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Quest Soldier Need Backup ตรงนี้นะครับ จะต้องใช้ Plague Heart อย่างน้อยหนึ่งจุดในการ spawn ขึ้นมาดังนั้นนะครับหากคุณทำลาย Plague Heart จนเกลี้ยงไปแล้วหมดไปเลยแผนที่หนึ่งเนี่ยโอกาสที่ Soldier Need Backup นะครับจะเกิดขึ้นมามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะงั้นนะครับหากต้องการจะเจอบ้านทหารแบบนี้เนี่ยคุณจำเป็นต้องเหลือ Plague Heart ไว้ก่อนหนึ่งจุดนะครับ ในส่วนต่อมานะครับเมื่อ quest เนี่ยขึ้นมาแล้วลำดับที่หนึ่งนะครับคุณจะได้ชื่อ quest ว่า Soldier Need Backup มาก่อนเป็นภารกิจที่คุณต้องไปช่วยทหารหนึ่งกลุ่มในการทำลาย Plague Heart ทำให้เสร็จเลยครับทำลาย Plague Heart ให้เสร็จไปเลยหลังจากนั้นคือให้รอ quest ต่อไปขึ้นมา แล้วต่อมาลำดับที่สองนะครับ จะเป็น quest ที่มีชื่อว่า Sensitive Matter เป็น quest ที่ทหารหนึ่งคนที่เราเพิ่งไปช่วยมาเนี่ย เขาได้รู้ความจริงนะครับว่าเพื่อนพวกเขาไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้น และก็ยิงพวกเดียวกันเองด้วยเพื่อเอาปืนมาใช้งาน ก็เลยตัดสินใจนะครับว่าออกจากบ้านไปเลยหนึ่งคน ตรงนี้ห้ามไม่ได้นะครับ เขาต้องออกจากบ้านนะ แนะนำนะครับให้ทำเหมือนเดิม อย่าเพิ่งยกเลิก quest นะคุณ เพราะว่าคุณเนี่ยต้องการจะได้สามตัวละครพร้อมกันใช่ปะดังนั้นตอนนี้คือตัวละครในบ้านของทหารเนี่ย มันออกไปแล้วหนึ่งคนไง ไม่ตรงโควต้าเพราะงั้นอย่าเพิ่งยกเลิก quest ทำไปก่อน โอเคไหมครับ get เนาะ คือถ้าเจอ quest Sensitive Matter ขึ้นมาเนี่ย ให้ทำไว้ก่อนนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ คุณจะได้ quest ที่มีชื่อว่า AWOL เกิดขึ้นมา เอ ดับเบิลยู โอ แอล แบบนี้นี่แหละ ใน quest นี้นะครับ หากคุณต้องการจะรับสามตัวละครพร้อมกันเนี่ย แนะนำว่าให้ทำก่อน อย่าลืมนะครับว่าตัวละครของทหารเนี่ย ออกจากบ้านไปแล้วหนึ่งคน quest นี้จะเป็นการตามหาเขา เออ ให้ทำไปก่อนเลยนะครับ จนคุณนะครับไปเจอกับทหารหนึ่งคนที่หนีออกจากบ้านนี่แหละ ให้กด convince นะครับ หรือว่าโน้มน้าวจิตใจเขา ให้เขาเนี่ยกลับบ้านไปอยู่กับเพื่อน อย่ากด recruit นะครับ บางคนนี่คือเห็นว่า เอ้ย นี่ไง recruit มาแล้ว ทุกคนในบ้านเข้ามาหมดเลยหรือเปล่า ไอ้สองคนที่เหลือคือน่าจะมาด้วยมั้ง ซึ่งเขาไม่มานะคุณ อย่าเข้าใจผิดเพราะว่าตัวนี้คือจะเป็นการเชิญไอ้คนนี้นี่แหละ แค่คนเดียวเนี่ยเข้าบ้านคุณ แต่ว่าไอ้สองคนเนี่ยไม่ได้มาด้วย เพราะงั้นให้กดโน้มน้าวจิตใจไปก่อน เพียงเท่านี้ก็ไปส่งเขาที่บ้าน และตัวละครทหารสามคนนะครับ ก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำหลังจากนี้ต่อไปนะครับ ก็คือรอ อืม รอจนกว่า quest ต่อไปจะขึ้นมา ถ้า quest ชื่อไหนก็ตามที่เกิดขึ้นหลังจาก AWOL เนี่ย ย้ำว่าบ้านทหารนะ ให้กดปฏิเสธยกเลิก quest ไปเลย ไปบอกเขาว่าเฮ้ยไม่เอานะ ไม่ทำแล้ว ยกเลิกไปเลย ไม่ทำ แล้วทีนี้ให้รออีกสักนิดนึง สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วให้รอนิดนึงนะ จนในที่สุดนะครับ บ้านทหารหลังนั้นเนี่ยจะมีการโทรมาหาเรา บอกว่าขอเข้าร่วมบ้านหน่อย จะได้หรือไม่ จบเลยครับ เพียงเท่านี้คือกดรับเข้าบ้านได้เลย แต่ว่าดูให้ดีก่อนนะครับว่าบ้านของคุณเนี่ยมีที่ว่างเพียงพอหรือเปล่า แนะนำนะครับว่าไม่ควรมีเกิน เก้า คนนะ เพราะงั้นคือเช็คให้ดีก่อน โอเคไหม